สวัสดีครับวิภาวดี 60 รถสวยนะครับผมวันนี้เรามีรถมานำเสนอ 1 คันนะครับ เป็นกระบะ Toyota Hilux Vigo นะครับเป็น เครื่อง 2005 VN Turbo 144 แรงม้านะครับ ตัวนี้เป็นตัวยกสูงโรงงานนะครับ ตัวนี้ เป็นตัวปลายปี 2013 นะครับ จด 2014 นะครับ ตัวนี้รถสวยเดิมบางนะครับ เป็นภายในสีดำนะครับเรามาชมรอบๆคันกันก่อนนะครับ ตัวนี้ ชมรอบคันกันก่อนนะครับ ตัวนี้ ด้านซ้ายนะครับ สีสวยเดิมบางโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้ รับประกันนะครับรถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผม รับประกันการโอน 100% นะครับ ตัวนี้ ด้านคนขับนะครับ ด้านนี้สวยเดิมบางครับ มาดูไฟหน้านะครับ ตัวนี้ เป็นไฟหน้าแท้เดิมโรงงานนะครับ ผมไม่เหลืองไม่หมองนะครับ ตัวนี้ใสๆนะครับ ผมทั้งสองข้างนะครับ ใสๆนะครับ ผม มาพร้อมกับ ไฟตัดหมอกแท้เดิมโรงงานนะครับ คู่หน้านะครับ ผมกระจังหน้า เดิมๆนะครับ ตัวนี้ ไม่ได้เคยเปลี่ยนนะครับ กระจังหน้าเดิมๆโรงงานนะครับ ตัวนี้เรามาชมภายในกันต่อนะครับ เรามาชมภายในกันนะครับ ผมเรามาไล่ดูทีละจุดนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะภายในสีดำนะครับ เป็นเบาะ ผ้าสีดำนะครับ ตัวนี้เป็นผ้าเป็นลายรังผึ้งนะครับ ตัวนี้สีดำนะครับ ผมตัวนี้ตัวหายากนะครับ ภายในสีดำนะครับ ตัวนี้ เกะคอนโซลสวยนะครับ ตัวนี้ไม่มีแตกหักนะครับ ตัวนี้เราไล่ดูทีละจุดนะครับ ผม หัวเกียร์นะครับ เป็นหนังนะครับ ผมถลอกนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ ไล่ดูคอนโซลนะครับ คอนโซลนะครับ ตัวนี้เป็นแอร์แบ็กคู่นะครับ ตัวนี้ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับ ผม คอนโซลนะครับ เป็นสีดำนะครับ ผม เรามาดูกันชัดๆนะครับ ผม ตัวนี้ วิทยุจอซีดีเดิมโรงงานนะครับ ตัวนี้ เล่น FM AM MP3 นะครับ ตัวนี้ ใส่แผ่นได้นะครับ ตัวนี้ มีช่องเสียบ USB ด้วยนะครับ ตัวนี้ เดิมๆนะครับ ตัวนี้ แอร์นะครับ ตัวนี้ แอร์เย็นเพียงพอนะครับ ตัวนี้ใช้งานปกติครับผม ที่จุดบุหรี่2จุดนะครับ ที่จุดบุหรี่2จุดนะครับ ผม ปกตินะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ ตัวนี้ตัวไล่ฝ้านะครับ ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ โอเค เก๊ะคอนโซลเดิมบางสวยนะครับ ไม่มีแตกหัก พวงมาลัยนะครับ มันเป็นมัลติฟังก์ชันนะครับ ผมตัวนี้ปุ่ม ปรับโหมดนะครับ ตัวนี้ ปรับคลื่นนะครับ ตัวนี้ volume นะครับผม แอร์แบ็กนะครับแอร์แบ็กคู่ เรามาดูเลขไมล์นะครับผม 218,000 นะครับตัวนี้ 218,000 กิโลนะครับผมไม่มากไม่น้อยเกินไปนะครับอยู่กำลังพอดีนะครับเลขไมล์ประมาณนี้นะครับผมเพราะว่ารถ ประมาณปี14นี่ก็ประมาณ10ปีนะครับผมตกปีละ 20,000 กิโลถือว่าไม่เยอะนะครับผม เราไปดูจุดต่อไปนะครับผม ตัวนี้มีนาฬิกานะครับอยู่คอนโซลกลางนะครับผมตัวนี้ โอเคเรา ดูจุดต่อไปนะครับ ตัวนี้ ปรับกระจกมองข้างนะครับผมพับกระจกมองข้างได้นะครับผมตัวนี้ ปรับได้พับได้นะครับตัวนี้ โอเคเลยตัวนี้กระจกซ้ายขวาขึ้นลงปกตินะครับ กระจกซ้ายขวาขึ้นลงปกตินะครับ ตัวนี้นะครับ กระจกซ้ายขวาขึ้นลงปกติ โอเคครับผมตัวนี้มีล็อกกระจกนะครับตัวนี้ เรามาดูนะครับ ผ้าหลังคานะครับผมผ้าหลังคาสวยเดิมบางนะครับผม ตัวนี้ใสๆเลยนะครับตัวนี้ผ้าหลังคานะครับไม่หมองนะครับดูเบาะหลังนะครับผม เบาะคู่หลังนะครับ สวยนะครับผม ไม่มีขาดนะครับตัวนี้ แผงหลังสวยนะครับ เรามาดูเม็ดอาร์คกันนะครับตัวนี้ ดูเม็ดอาร์คนะครับตัวนี้ สวยนะครับผมสติกเกอร์เดิมโรงงานนะครับตัวนี้มีนะครับ น็อตไม่ขยับนะครับตัวนี้ ข้างล่างนะครับ แผงประตูด้านหลังนะครับ สวยไม่มีแตกหักนะครับผม เป็นแผงประตูสีดำนะครับตัวนี้ พื้นพรมนะครับ มาดูพื้นพรมเลยใสๆสะอาดอย่างนี้เลยนะครับพื้นพรมนะครับผม ใสสะอาดเลยนะครับตัวนี้ ดูข้างหลังนะครับผ้าข้างหลัง ดูเม็ดอาร์ตด้านหน้านะครับ เดี๋ยวนะครับดึงยากนิดหน่อย สวยเดิมเลยนะครับตัวนี้ เม็ดอาร์ตเม็ดสปอร์ตอยู่ครบนะครับผมตัวนี้ รับประกันนะครับไม่มีพลิกคว่ำนะครับจมน้ำนะครับตัวนี้ รับประกันให้นะครับชนหนักพวกนี้รับประกันให้นะครับ ตัวนี้แผงประตูด้านหน้านะครับผม สวยนะครับไม่มีแตกหักนะครับผม ตัวนี้นะครับ เราไปดูด้านนั้นกันนะครับทีนี้ เรามาดูภายในด้านนี้กันต่อนะครับผม เบาะนะครับเบาะหลังนะครับเบาะแคปนะครับผมแผงหลังนะครับสวยนะครับผม มีสติกเกอร์โรงงานอยู่นะครับผม ดูน็อตนะครับไม่ขยับนะครับผม ด้านล่างไม่ขยับนะครับผม ดูทีละจุดไล่ดูทีละจุดด้วยนะครับผม แผงประตูด้านหลังสวยไม่มีแตกหักนะครับตัวนี้ เรามาดูแผงประตูหน้านะครับผม สวยนะครับไม่มีแตกหักนะครับผม ซีลตะคงตะเข็บสวยนะครับตัวนี้ ดูเบาะคู่หน้านะครับด้านนี้ สวยนะครับ <coughs> ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา5 สปีดนะครับผมเกียร์ธรรมดา5 สปีดนะครับ ดูคอนโซลนะครับแอร์แบ็กคู่นะครับสวยนะครับตัวนี้ นำมาดึงยางตะเข็บดูนะครับทีนี้ ดึงยากหน่อยนะครับ ด้านหน้านะครับด้านหลัง ดึงลงให้หมดนะครับตัวนี้ ยางด้านหลังนะครับ ตะเข็บนะครับผมสวยนะครับตัวนี้เม็ด อาร์คเม็ดสปอร์ตอยู่ครบนะครับดูด้านหน้านะครับเม็ดอาร์คเม็ดสปอร์ตอยู่ครบนะครับผม ครับผม ดูน็อตซอกน็อตแก้มไม่ขยับนะครับผมตัวนี้ ดูพื้นพรมนะครับพรมคู่หน้านะครับ สะอาดนะครับผมนี่พรมสวยนะครับตัวนี้ ดูพื้นพรมด้านหลังนะครับ ใสสะอาดนะครับ ตัวนี้มาพร้อมบันไดคู่นะครับผมบันไดแท้เดิมโรงงานนะครับตัวนี้ เรามาดูต่อคัสซีนะครับผมเชสซีนะครับ ด้านล่างนะครับผม ดูเชสซีนะครับ ไม่ผุนะไม่แดงไม่ผุนะครับตัวนี้ สนิมไม่กินนะครับตัวนี้ คัสซีสวยๆอยู่นะครับ ดูชัดๆนะครับผม โอเคนะครับ ตัวนี้เรามาดูล้อยางนะครับผมตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ18นะครับผมเป็นล้อแม็กขอบ18 Fortuner นะครับยางเทงเกิลนะครับ ปี 2019 นะครับสัปดาห์ที่ 39 นะครับปี 2019 นะครับตัวนี้ ยางดอกยางนะครับ ยางลึกๆกันนะครับตัวนี้ ดอกยางยังลึกๆกันนะครับดูเชสซีนะครับ ตัวนี้ สวยนะครับ ซุ้มซอกประตูสวยนะครับผม เรามาดูด้านท้ายกันนะครับตัวนี้เป็นตัว E นะครับผม ดูนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้ AL นะครับ นี้ AR นะครับผมอยู่นะครับผม ตัวนี้ R นะครับอยู่ครบนะครับผม ครับผม ดูด้านท้ายนะครับผม กระบะท้าย ต้องบอกก่อนนะครับว่าทุกคันวีโก้นะมันจะเป็นแดงๆตรงข้างหลังครับเพราะว่าผมเก็บสีให้หมดแล้วนะครับไม่ผุนะครับมันจะเป็นแดงๆนะครับตัวนี้ แต่ว่าผมเก็บสีให้แล้วนะครับผมตัวนี้ ไม่มีสนิมไม่มีอะไรนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมเปิด ภายในให้ดูนะครับ ภายในนะครับ ไม่มีสนิมไม่ผุนะครับพื้นแม็กไลเนอร์สวยๆนะครับตัวนี้ ดูพื้นแม็กไลเนอร์นะครับต่อไป ตัวนี้แม็กไลเนอร์นะครับ มีริ้วรอยตามอายุการใช้งานนะครับตัวนี้ ก็ไม่ถือว่าใช้งานหนักมากนะครับตัวนี้ถือว่าก็พอได้นะครับตัวนี้ ดูนะครับ ดูฝาท้ายนะครับ โอเคนะครับตัวนี้ ดู แม็กไลเนอร์นะครับ ดูไฟท้ายนะครับผมไม่มีแตกหักน้ำไม่เข้านะครับ ตัวนี้ ไม่มีแตกหักน้ำไม่เข้านะครับตัวนี้ เสริมท้ายนะครับผมมีริ้วรอยนิดหน่อยนะครับตรงจุดนี้นะครับ เสริมท้ายนะครับผมมีริ้วรอยนะครับตรงจุดนี้ นิดเดียวนะครับผม เช็ดสีนะครับ ด้านท้ายนะครับผม ดูนะครับเช็ดสีด้านท้ายนะครับ เรา เป็นตัว Prerunner นะครับยกสูงแท้โรงงานนะครับตัวนี้ สติ๊กเกอร์นะครับผม สีรอบคันบางๆนะครับผม พอดูได้นะครับผม สติ๊กเกอร์ประตูนะครับ เติมลมยางนะครับทุกอย่าง อยู่ครบนะครับผม เราไปชมห้องเครื่องกันก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับ มาชมห้องเครื่องนะครับตัวนี้นะครับ R อยู่นะครับผม ตัวนี้เลขคันหน้าอยู่นะครับ ตัวนี้ L อยู่นะครับผม ตัวนี้สติ๊กเกอร์เหรียญบาทอยู่นะครับ ทั้งสองด้านนะครับผม ดูน็อตแก้มนะครับ น็อตแก้ม ไม่เคยขยับนะครับ ตัวนี้น็อตไม่ขยับนะครับผมดูน็อตฝาหน้านะครับ ไม่ขยับนะครับผม ตัวนี้สติกเกอร์นะครับ ตัวนี้สติกเกอร์เหรียญบาทอยู่นะครับผมโลโก้ ดูนะครับ ตัวนี้สติกเกอร์เหรียญบาทอยู่นะครับ ตัวนี้โลโก้โตโยต้าอยู่นะครับ ดูน็อตฝาหน้านะครับผม น็อตฝาหน้าไม่ขยับนะครับ สวยนะครับ ตัวนี้ น็อตแก้มนะครับ ไม่ขยับนะครับผม ดูห้องเครื่องนะครับดูซูมห้องเครื่องนะครับ ห้องเครื่องที่สวยนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง VN Turbo นะครับผม มีเบรก ABS นะครับ ตัวนี้ เรามาชมนะครับ นี่น่าจะติดสติ๊กเกอร์ตรงนี้นะครับ เอามาติดตรงนี้ สวยเดิมนะครับมาดูห้องเครื่องด้านนี้นะครับ สวยนะครับ ซุ้มซอกนะครับมาดูซุ้มซอก นะครับ ตัวนี้สวยนะครับผม ดูชัดๆนะครับ ซุ้มซอกสวยนะครับผม เดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องฟังเสียงดูนะครับ เดี๋ยวเกียร์ว่างไหม โอ้ สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม ฟังเสียงเครื่องนะครับ เสียงเครื่องเพราะเลยนะครับ ตัวนี้ เครื่องดีมากนะครับ ตัวนี้เรามา ดู เกียร์วัดน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้ เครื่องดีนะครับ ไม่พ่นไม่อายนะครับผม เครื่องดีมาก มาดูเพจนะครับ เพจเดิมโรงงานนะครับ ตัวนี้ สติ๊กเกอร์มอกอยู่ครบนะครับผม มาพร้อมกระจกกันเลยนะครับ ตัวนี้กระจกเล็กนะครับ อยู่ข้างหน้ากระจกกันเลยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเรามา เร่งเครื่องดูนะครับผม ไฟเลี้ยวออกข้างนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวปิดประตูแคปก่อน โอเคนะครับ ไม่มีควันนะครับผมเครื่องดีมากนะครับ ตัวนี้ ลืมบอกไปนะครับยางนะครับ ตัวนี้ยี่ห้อเดียวกันทั้ง4เส้นนะครับ ของเทคเกิลนะครับแอดวานซ์นะครับ ตัวนี้ปี 2019 ทั้ง4เส้นนะครับผม รับชมเสร็จนะครับผมตัวนี้เป็นกระบะ Toyota Hilux Vigo เครื่อง 2005 VN Turbo 144 แรงม้านะครับ ตัวนี้เป็นปี 2013.14 นะครับ ตัวนี้เป็นภายในสีดำนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับที่สอบถามดูรถนะครับ เบอร์ 092-493-9977 นะครับผม รถคันนี้อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมอำเภอเดชอุดมนะครับผม รับประกันการโอนทุกกรณีนะครับผมเอกสารพร้อมโอนนะครับ ตัวนี้ภาษี 68 นะครับผม ราคานะครับอยู่ที่ 258,000 บาทนะครับ ราคาที่ 258,000 บาทนะครับ ได้ตัวนี้ไปเลยนะครับวีโก้ยกสูงภายในสีดำไปเลยนะครับผม ดูรถได้ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับอำเภอเดชอุดมนะครับผมเอกสารพร้อมโอนนะครับ รับประกันกระบะคันนี้นะครับผม ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ ตัวนี้หรืออุบัติเหตุหนักไม่มีนะครับผมตัวนี้เอกสารพร้อมโอนนะครับผม สอบถามดูรถได้เลยนะครับผม เอกสารพร้อมๆเลยนะครับผม อ้าวก่อนจบคลิปเราขอ ให้ชมรอบๆอีกทีนะครับผม สุดท้ายขอ กล่าวสวัสดีพี่ๆ YouTube ที่รับชมทุกท่านนะครับ ขอขอบคุณครับ